สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยสมองสุบอน มาเบิ่งน้องสาวตำมังหุ่งพี่น้องเอ้ย
ไปดีป่าลุง ดีป่าลุง
นี่ก็น้องสาวพี่น้องเอ้ยลูกอาเนาะนี่มานำก้าซอย ตำมังหุ่ง เชฟตำมังหุ่งแซ่บได้นี่ ทำส้มตำ ใส่ยังแน่ ใส่ยังแน่แล้ววะ
หมักตัวดิน
เออหมักถั่วดินเนาะ หมักนาวบ่มีกระยามันเนาะ กำลังพักมังหุ่งอยู่ กล้องก็อยากตอบกับแสงแดดแสงแดดเนาะพี่น้องจักเห็นบ่เห็น บ่มีหอยกี้ขูดเนาะ เอาผ้าซอยๆก็ได้
หินมีบ่ซะ น่ะหินมีได้หาว่ากี้
หอยกี้อยู่ไส มาให้มาหน้าพี่น้องเอามานี่ น้องสาว ตำมังหุ่งสู่กิน จากที่ขึ้นมาจากน้ำก้าเนาะ ตำมังหุ่งกินหลายคนแซ่บพี่น้อง กล้องก็อยากมืดเนาะ ตอบกับแสงแดดเด้อพี่น้องอยากมืดนี่เนาะ
โอ้ยบ่มีออกน้ำ
มาใกล้ๆเลยบางน้ำบ่มีเนาะ
น้ำเพียงอีนุ่ยมีนะ
โยมมันไกลยาแล้ว
เครื่องไปเอาเลย
วงกี้บ่มีเนาะ
เสาะเถิดบ่านี่เอาผ้าซอยๆเนาะ
พักยังหมดแล้ว
เสาะบางๆแล้ว เนาะ สิเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ อืม แจ่วแดงไปลอยอยู่พี่น้องไง เดี๋ยวถ่าเราเบิ่งเราชม มาตำก่อนเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยสมองสุบอน มาเบิ่งน้องสาว ตำมังหุ่งพี่น้องเอ้ย
ไปดีป่าลุง
ดีป่าลุง
นี่ก็น้องสาวพี่น้องเอ้ยลูกอาเนาะนี่มานำก้าซอย ตำมังหุ่ง เชฟตำมังหุ่งแซ่บได้นี่ ทำส้มตำ ใส่ยังแน่ ใส่ยังแน่แล้ววะ
หมักตัวดิน
เออหมักถั่วดินเนาะ หมักนาวบ่มีกระยามันเนาะ กำลังพักมังหุ่งอยู่ กล้องก็อยากตอบกับแสงแดดแสงแดดเนาะพี่น้องจักเห็นบ่เห็น บ่มีหอยกี้ขูดเนาะ เอาผ้าซอยๆก็ได้
หินมีบ่ซะ น่ะหินมีได้หาว่ากี้
หอยกี้อยู่ไส มาให้มาหน้าพี่น้องเอามานี่ น้องสาว ตำมังหุ่งสู่กิน จากที่ขึ้นมาจากน้ำก้าเนาะ ตำบักหุ่งกินหลายคนแซ่บพี่น้องเลย กล้องก็อยากมืดเนาะ ตอบกับแสงแดดเด้อพี่น้องอยากมืดเนี่ยเนาะ
โอ้ยบ่มีออกน้
มาใกล้ๆเลยบางน้ำบ่มีเนาะ
น้ำเพียงอีนุ่ยมี
โยมมันไกลยาแล้ว
เครื่องไปเอาเลย
วงกี้บ่มีเนาะ
เสาะเถิดบ่านี่เอาผ้าซอยๆเนาะ
พอยังหมดแล้ว
เสาะบางๆเลย เนาะ สิเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ อืม แจ่วแดงไปลอยอยู่พี่น้องไง เดี๋ยวถ่าเราเบิ่งเราชม มาตำก่อนเนาะ ขั้นตอนตำแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่ อืม ได้จุ่มคอมอยู่เนาะ กล้องก็บ่อยากแจ้งเอาเนี้ยมาพี่ แจ้งเลย ให้พี่น้องเห็นจะแจ้งนะ อืม น้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> แดงจำคอมอยู่นี่ สิไหวอยู่บ่แบบนี้เนาะ บ่ใส่มันเบิดเลย
บ่ พักบ่ได้
อืม น้ำลายเหี่ยแล้วนี่
เล็กขูด
แต่ว่าบ่มีหอยมีหยังใส่พี่น้อง มีแต่หมักหุ่งล้วนๆเนาะ กับเครื่องปรุงแหละ กับบ่มีหยังหลายพี่น้อง ตามแบบบ้านๆเฮา หมุนจอมันกันเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกแล้วทั้งนี้ไง
โอ้
บ่ได้ขูด
หอมกุ้นๆเนาะนี่ หอมในถั่วดินเนาะ จากภาษาไทยเป็นเอิ้นหยังเนาะบ่ ถ้าบ่ วันนั้นบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ จักเพียงแหละ จัก
เดี๋ยวเลย
ชิมเนาะ ชิมได้ไหม เดี๋ยวขอชิมหลังกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย อืม หวาน นัว ผงชูรส มึงแน่พี่น้อง เป่งนัวลงเป็น นั่นรสเป็นทงรส นัวคักนัวแน่
ทางคนตามกิน
อืม กลืนน้ำลายน้ำแล้วแบบนี้พี่น้องไง เฮ็ดให้พี่น้องหิวยามเที่ยงแล้วแบบนี้ เอากับข้าวกับปลามากินพร้อมกันเด้อพี่น้องไง ขอซีมอีกบานหนึงเนาะ อืมได้บ้าน จัดกระโตกเรียบร้อยพี่น้องเต็มถาดเลยพี่น้องเลย สองซ้ำ
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
เอาได้ไหม
ดีป่ะลุง
แมว
สบายดีป่าลุง
ขึ้นมอนี่
มาเด้อพี่น้องเลย อันนี้ลูกน้าสาวพี่น้องเลย เขากินได้ไหม ตรงนี้
สบายดีป่าลุง
เออ <laughs> อันนี้ก็ลูกน้าสาวพี่น้องสองคน มามาพี่น้องมา
กินข้าวน้ำเดียวดู สูกินบ่
กิน
อือกินว่านี่คือแถวนั้นกินเนาะ
กินมังหุ่งก้อนพี่น้อง
เออ
แม่เพิ่นว่าสิแกงหน่อไม้เนี่ยเนาะแต่ว่า ตำมังหุ่งก้อน
อืม
มาพี่น้องกินหลายคนแซ่บ กินหลายคนแซ่บพี่น้อง
ใช่ปะ
สบายดีป่าลุง
อ่าโอ้ยผมกับบ่ฮัดเนาะอีหลากะ มื้อนี้กินหลายคนแล้วพี่น้องเอ้ย
กับข้าวไงบ่เป็นข้าวไงบ่
กินหลายคนแซ่บพี่น้องเอ้ยน้องนุ่งมาหลายคนเนาะ
อืม เดี๋ยวมันนะ
ถ้าบ่เห็นตำบักหุ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
นี่หน่อย
<laughs> ให้เห็นเด็กๆเอาเนาะ
กินหน่อยตัวบ่กินบ่
กิน
เอามาถึงแล้ว กิน
กินหลายคนแซ่บพี่น้อง
ตักทอง
บ่นั้นก็บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้
อยากเอาบ่
ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
อืม เนี่ย
เมื่อวานนี้ก็ไถหุดหน้าเบิดมื้อพี่น้อง
อยากเข้าไป แล้วแหละเทตรงไม้กันว่าบัดนี้
แกงหน่อไม้ก็กินอีกรอบสอง พี่น้อง
อยากเข้าบ้างดิ
สบายดีเพื่อ
แม่เพิ่นกำลังแกงสิเฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้องทางนี้เพิ่น กำลังสิแกงหน่อไม้ ใส่ยังไงแม่นี่
เขาเบือกนะลืมอย่านั่งแล้วมัน สบายดีพี่น้อง
แม่เพิ่นกำลังแกงหน่อไม้พี่น้องในมืดเนาะ โทษขอ
ตัวนี้กัน
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องตอบแสงแดดเลยเนาะ โทษขออภัยละลายพี่น้อง
ทีนี้มันน่าจะเลี้ยงเนาะ
กินน้ำ
อ้าวตกมีแต่ในหมังหุ่ง
แถวนั้นแหละ น้ำดูกัน
น้ำอยู่ข้างล่างกินนี่ก็ได้
เอาแล้วไปยาเลยเถอะ
น้ำสร้าง แม่เพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้พี่น้องเพิ่นไปหาเนาะ
บ่แล้วคอยชมก็แซ่บจริง
เฮ็ด
แซ่บบ่ตำบักหุ่งนะ
แซ่บ
แซ่บบ่อีหล่ะ
แซ่บ
นะ บ่เผ็ดบ่
เฮ็ด
กินก็ได้
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาเนาะกินหยังกินเผ็ดกินหยังก็ ก็ได้ เพิ่นว่าหันแห้งเลยพี่น้องเอ้ยกินเผ็ด แม่เพิ่นกำลังตำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยภาพกับแจ้งมันตอบแสงแดด
เขาเบื่อเขาก็ หลายทำไร
ตำข้าวเบื่อใส่ยานางเลยเนาะ เดี๋ยวไปพบพ่อกันตอดแกงเลยพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเอ้ย หลังจากที่กินตำมะฮุ่งแล้วเนาะ เผ็ดแห้งขนาดพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป ก็ต้องขอขอบพระคุณ พี่น้องทุกท่านเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามเราชมช่องบ่าวนัน และเป็นกำลังใจช่องบ่าวนันมาตลอดเนาะพี่น้อง สบายดี